สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม WorldBox นะครับ เกมที่จะให้เราเป็นพระเจ้านะครับ ผู้สร้างโลกนี้ขึ้นมา แล้วก็รังสรรค์ทุกอย่าง ให้เป็นอย่างที่เราตั้งใจรอ ว้าว มีโปรด้วยนะครับ รักมาก โอเค ตอนนี้ก็เริ่มลงเมล็ดพันธุ์นะ เมล็ดพันธุ์หรอ เมล็ดหญ้า แล้วก็วางมนุษย์นะครับ หมู่บ้านละ5คน
Door. Ah. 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 Door. Ah. Ah. Door.
ไหน อู้ สร้างบ้านแล้วนี่ ตอนนี้กำลังสร้าง อ๋อ สร้างที่วางเพลิงเหรอ แล้วก็มีไก่ครับ เพิ่มไก่สักหน่อยละกัน แล้วก็เพิ่มป่า ใช่ไหม เมล็ดพันธุ์ป่า โอ้ ทำไมมีอยู่ในคนเดียวอ่ะ เพิ่มบ่อน้ำพุด้วย เอาละ เพิ่มแร่เพิ่มอะไรนะครับ แล้วก็เพิ่มปุ๋ยพืชสักหน่อย แล้วก็เพิ่มพุ่มไม้หน่อยละกัน โอเค หลังจากนั้นก็เพิ่มต้นไม้นะ เอาละ เพิ่มพื้นที่ดินหน่อย เพื่อจะเป็นเกาะที่ให้ซอมบี้นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 23 ปีนะครับ หมู่บ้านก็เริ่มมีอารยธรรมบ้างแล้วนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเร่งเวลาหน่อยนะครับ มีกระต่ายแล้วด้วย โอ้ โอ้ คนนี้สร้างบ้านนะครับ อยู่คนเดียวด้วย ตอนนี้ผ่านมา 27 ปีแล้วครับ คนก็เยอะขึ้น ผ่านมา 29 ปีแล้วนะครับ คนประชากรแค่ 50 คนนี้นะครับ อายุ 32 ปีแล้ว อาหารโปรดคือปลา กินง่ายดี โอเค มาปลูกอะไรนิดนึง ต้องวางเมล็ดหญ้าก่อนสิเนาะ โอเค แล้วก็วางแร่นะครับ พื้นที่เกาะนี้จะต้องมีสมบัติเยอะ ตอนนี้ก็มีหมู่บ้านเริ่มเจริญเติบโตนะครับ ก็มีพลทหารด้วย เจ๋งมากเลย ตอนนี้ประชากรเยอะมากนะครับ มีทำฟาร์มด้วย ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 67 ปีนะครับ มีประชากรเกือบ100แล้ว เป็นร้อยแล้วแหละ 400 ด้วย ไหนพระเจ้าลองดูซิ พระเจ้าลอง ลดอุณหภูมิดู เอาลดไปลดมา ไฟไหม้ แต่ฉลาดนะครับ กระโดดลงน้ำเลย เออ เก๋ว่ะ เอาเพิ่มภูเขาไฟแล้วก็วิ่งไปหาเนาะ โดนไฟคลอกอีก เพราะว่าเจ้าเสกฟ้าเสกฝนตกแต่ไฟฟ้าผ่านะ โอ้ ฟ้าผ่าใส่บ้านคนด้วย พอรดน้ำจะให้คนหนีคนก็วิ่งเข้ามาเนาะ โอ้ย หัวจะปวด โอเค ตอนนี้ก็มีประชากรเกือบครึ่งโลกแล้วนะครับ ก็ทั้งโลกแล้วแหละเนาะ ตอนนี้ก็ เราจะทำให้เกาะนี้กลายเป็นซอมบี้เนาะ ตอนนี้ไก่ก็กลายเป็นซอมบี้แล้วครับ โอ้ กลายเป็นซอมบี้หมดเลย สงสารน้อง ตอนนี้ก็ วางพื้นดินนะครับ ให้มนุษย์เข้ามาเนาะ ตอนนี้มนุษย์ก็สู้กับไก่ เนาะ เชื้อไก่ ไก่ติดเชื้อ แต่เหมือนว่ามนุษย์จะแข็งแกร่งนะครับ สู้กับไก่แบบง่ายมาก เพราะว่ามนุษย์จะมาเอาทองไง ดูนะครับ เหมือนจะมี คนติดเชื้ออยู่ เหมือนจะมีคนติดเชื้อนะครับ นั่นไง กลายเป็นซอมบี้ละ ตอนนี้ ผ่านมาแล้ว 112 ปีนะครับ มนุษย์จะเอาชีวิตรอดถึง ตอนไหนนะครับ รอดู ตอนนี้มนุษย์มีอยู่ 136 เอ้ย 1,362 นะครับ เจอเลย ตอนนี้ ผ่านมาสักพักนะครับ ก็มีซอมบี้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ ซอมบี้ เยอะขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ 117 ปีนะครับ ซอมบี้แพร่พันธุ์เยอะมาก ตอนนี้ก็มี คนจากชายทะเลนะครับ ส่งตัวนักรบมาช่วยกันสู้ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ผลนะครับ แพร่เชื้อยิ่งกว่าเดิมอีก แต่ประชากรก็ไม่ได้ลดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ก็ลดละ ตอนนี้บ้านชายทะเลนะครับ โดนซอมบี้บุกมาก แทบจะพังกันหมดแล้วนะครับ โอ้ เอาละ เร่งเวลาสักหน่อย เอ๊ะ มีคนอยู่นี่ด้วย ทำไมมีคนวิ่งหนีมาตรงนี้วะ ต้องโดนกินแน่เลยใช่ไหม มีคนมานะครับ เอา ซอมบี้ไม่ไล่คนใกล้ๆแฮะ เอา เจสู้นะครับ เอา สุดท้ายก็กลายเป็นซอมบี้ ตอนนี้นะครับ หมู่บ้านทะเลทรายก็คือ หมู่บ้านกลางทะเลก็หายไปแล้ว ไม่เหลือ ตอนนี้นะครับ หมู่บ้านชายทะเลเต็มไปด้วยซอมบี้นะครับ โอ้โห บ้านด้านบนก็เริ่มโดนบุกรุกแล้วนะครับ มีกองทหารกองหนึ่งนะครับ ดีเนาะ มนุษย์เริ่มรู้จักกัน วางแผนละ ตอนนี้ บุก ซอมบี้บุกเกือบทั่วทุกพื้นที่แล้วนะ บ้านตรงกลางก็คือเรียบร้อย ตอนนี้หมู่บ้านนะครับ ก็เต็มไปด้วยซอมบี้แล้วแหละ โอ้โห เหมือนด้านบนจะมีทหารอยู่นะครับ ตอนนี้หมู่บ้านด้านล่างก็คือเต็มไปด้วยซอมบี้แล้วนะ โดนซอมบี้ยึดแล้วครับ ผ่านมา 176 ปีนะครับ ซอมบี้ก็เริ่มจะเกือบอยู่เกือบทั้งเมืองแล้วนะครับ โอ้ หมู่บ้านด้านบนก็โดนแล้วนะครับ จากหลายร้อยนะครับ ตอนนี้หมู่บ้านด้านบนเหลือแค่100นิดๆ ผ่านมาแค่70ปีนะครับ ทั่วทุกพื้นที่เกือบจะพัง มนุษย์ก็สามารถสร้าง มนุษย์ก็เก่งนะครับ สร้างพลธนูนะครับ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองจะติดเชื้อเนาะ แล้วก็มีป้อมปราการยิงธนูเนาะ อุ้ย ซอมบี้ออกจากเมืองเหรอ ตอนนี้ซอมบี้ก็บุกทั่วทุกพื้นที่แล้วนะ ตอนนี้ซอมบี้ก็บุกทั่ว ตอนนี้ซอมบี้ก็บุกทั่วทุกพื้นที่แล้วนะ โห ตอนนี้ผ่านมา 90 กว่าปีนะครับ ที่ซอมบี้ได้กำเนิดนะ ประชากรจากพันกว่าคนก็เหลืออยู่ 400 ลดลงเร็วมาก แต่เราจะต้องดูต่อไปนะครับว่ามนุษย์จะรับมือไหวไหม แต่ผมว่าน่าจะไม่ไหวแล้วแหละ โอเค มีพลทหาร พลธนูนะครับ พลธนูเก่งมาก ตอนนี้แทบจะทั่วพื้นที่เป็นพลธนูหมดแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวการแพร่เชื้อเนาะ เรามาดูพลธนูคนนี้กัน สังหารไปแล้ว100กว่านะ อายุ 60 ก็แก่แล้วนะ เอาคนแก่มาสู้เนาะ งง เลเวล 10 นะครับ อาหารชอบชูชิ แต่อารมณ์เศร้า ได้เสียคนรักไปหรือเปล่า ตอนนี้พลทหารติดเชื้อแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 253 ปีนะครับ ก็คือ 153 ปีเนาะที่ซอมบี้ได้เกิดขึ้นมา ตอนนี้ประชากรโลกลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ประชากรโลกลดลงเรื่อยๆนะครับ มีสถาปัตยกรรมหลากหลายของมนุษย์นะครับ ก็โดนซอมบี้ทำลายไปหมด ฮะ ตอนนี้ประชากรหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ประชากรหมดโลกแล้วนะครับทุกคน โห ซอมบี้ช่างโหดร้ายจริงๆ ตอนนี้นะครับผ่านมา 285 ปีเนาะ รวมๆประมาณ 285 ปีนะครับ ที่ซอมบี้ได้เกิดมาก็คือ 185 ปีหลังจากนี้เนาะ ถูกหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ ถูกปกครองไปด้วยซอมบี้นะครับ พระเจ้าก็สาปให้โลกทั้งใบนะครับ กลายเป็นน้ำแข็ง โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ